เนสา สายัง
มีที่ให้ชมเยอะแยะเลยนะครับ มีองค์ปู่วิรูปักโขครับ พิพิธภัณฑ์ฟอสซิลหอย 130 ล้านปี สำหรับวันนี้นะครับ ผมเองก็จะแนะนำสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับสายมูนะครับ ใครที่ชอบสายมูสายพญานาคนะครับ ถ้ามากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับ อยากจะไปเที่ยวต่อในสถานที่เที่ยวใกล้ๆนะครับ ผมก็มีสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ แนะนำนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากธรรมอุทยานนี้นะครับ ห่างจากที่นี่ไปประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศในตอนนี้นะครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่รูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ มีผู้คนแวะมากราบไหว้กันเยอะมากนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทไม่ได้อยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ท่านได้เดินทางไปที่กรุงเทพนะครับ จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 29 นะครับ ตอนนี้ ศิษยานุศิษย์ ญาติโยมทั้งหลาย นะครับ ที่ศรัทธาใน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ได้เดินทางมา กราบไหว้นะครับ กันเยอะนะครับ รถทัวร์ต่างๆก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณถนนสี่เลน ถนนหมายเลข 12 นะครับ มาข้างด้านหน้าก็จะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทางโน้นก็จะไปจังหวัดมุกดาหาร นะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับผมเองก็ได้เข้าไป ด้านในนะครับ ฝั่งทางโน้นจะเป็นฝั่งกุฏิ ของหลวงปู่ศิลานะครับ อยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งที่ทางรถทัวร์นะครับ จอดอยู่นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ ที่ตั้งสง่างามอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ ญาติโยมที่ศรัทธานะครับ แวะเข้ามากราบไหว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเองก็จะแนะนำสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับสายมูนะครับ ใครที่ชอบสายมูสายพญานาคนะครับ ถ้ามากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วนะครับ อยากจะไปเที่ยวต่อในสถานที่เที่ยวใกล้ๆนะครับ ผมก็มีสถานที่หนึ่งนะครับ แนะนำนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากธรรมอุทยานนี้นะครับ ห่างจากที่นี่ไปประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทางนี้เราเดินทางมาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหมครับ จากนี่ไปจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ 15 กิโลนะครับ ส่วนสถานที่เที่ยวที่ผมจะแนะนำซึ่ง ผมเชื่อว่าสายมูน่าจะชอบก็คือเดินทางไปทางนี้นะครับ ไปทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ จากนี่ไปอีก 30 กิโล โดยประมาณนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือวัดภูกุ้มข้าว ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ติดถนน สี่เลนนะครับ เส้นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ถ้าใครมากราบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วอยากจะ ไปเที่ยวต่อก็ ถ้าเดินทางไปทางนี้นะครับ ก็จะผ่าน วัดภูกุ้มข้าวนะครับ แล้วใครอยากจะไปเที่ยวต่อที่ วัดพระธาตุหมื่นหินก็ตรงต่อไปได้อีกนะครับ จากที่นี่ไปวัดพระธาตุหมื่นหินก็ประมาณ 70 กิโลโดยประมาณนะครับท่านผู้ชมไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไป วัดภูกุ้มข้าวตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมจอดรถไว้ฝั่งตรงกันข้ามกับฝั่งกุฏิของหลวงปู่ศิลานะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ศูนย์อาหาร และก็ของฝากนะครับ ผมจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ที่จอดรถตรงนี้ก็จอดฟรีนะครับท่านผู้ชมใครมาก็สามารถหาที่จอดได้นะครับ ถ้ามีที่ว่างเราก็จอดได้เลยนะครับ เราจะเดินทางต่อไปทางนี้นะครับ จะไป ที่ วัดภูกุ้มข้าวตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมกำลังออกจากที่จอดรถนะครับท่านผู้ชม พอเราออกจากจุดนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้าย รถที่มา ฝั่งทางขวานี่คือมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะมีคนขายลอตเตอรี่คอยโบกทางให้นะครับท่านผู้ชม เวลาเขาโบกทางหรือว่าหาที่จอดรถให้ เขาก็จะนำเสนอในการที่จะขายลอตเตอรี่ให้กับเรานะครับ นี่นะครับผมออกจาก ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นรูปเหมือนของ หลวงปู่นะครับ เราจะมุ่งหน้าไป ทาง จังหวัดมุกดาหารนะครับ วัดที่ ผมจะพาไปเที่ยวนี้นะครับ ก็จะมี องค์ปู่วิรูปักโข แล้วก็จะมีแม่ตะเคียนด้วย แล้วก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ชื่อวัดภูกุมข้าวนะครับ ออกจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานี่ไปนะครับ ก็ประมาณ 30 กิโลโดยประมาณนะครับท่านผู้ชม ครับเรากำลังมุ่งหน้าไป ทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ขับรถออกมาจากที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ ประมาณ 20 กว่าโลแล้วครับพ้นไปด้านหน้านี่เราก็จะถึงแล้วนะครับ วัดภูกุมข้าวนะครับ เราจะขึ้นเนินข้างหน้านี่นะครับ ไปก็จะถึงแล้วนะครับ วัดภูกุมข้าว ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟอสซิลหอย นี่ขึ้นเนินนี้ไปนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ พ้นเนินตรงนี้ไป ก็จะถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายก่อสร้าง กำลังก่อสร้าง ให้ลดความเร็วนะครับ สวนยางด้านข้างกำลังตัด ลงเนินคันนี้ครับ พอขึ้นเนินมาแล้วเราลงเนิน ลงเนินลงมาเห็นป้ายเขียวๆไหมครับ เราก็จะเห็นป้ายเขียวๆข้างหน้าเรา นั่นแหละครับคือป้าย เข้าวัดภูกุมข้าวครับ อยู่บ้านภูเขาทอง ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ ป้ายสีเขียวๆข้างหน้าที่มีไฟกระพริบอยู่นู่นนะครับ เห็นป้ายไหมครับป้ายสีเขียวๆ ครับ นี่ครับ สีเขียวๆยูเทิร์นกลับรถ เนี่ยครับป้ายข้างหน้าเนี่ยครับ นี่ ข้างหน้าเราเนี่ยครับนี่ วัดภูกุ้มข้าวครับ นี่นะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย รถยนต์เข้าออกได้นะโอ้กำลังก่อสร้างนะครับนี่ วัดภูกุ้มข้าว นี่นะครับ เข้าไปนี่ก็ประมาณ500 เมตรครับ ประมาณโดยประมาณนะครับนู่นเห็นองค์ปู่วิรูปักโข อยู่ด้านหน้านะครับ พญานาคองค์ปู่วิรูปักโข เขากำลังทำถนนครับ เขากำลังทำถนนอยู่นะครับ ลุงคนนี้ขับซาเล้งยังไงเนาะ ไม่ชิดให้เลย ไม่ชิดให้เลย นี่ดู ไม่ชิดทางให้เราเลย ทำไมอ่ะลุงเอ้ย โอ้จะเลี้ยวนี่ โอ้ <laughs> นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ เปิดทุกวัน กำลังเทปูนลาดยางเข้านะครับเมื่อก่อนนี้เป็นทางลูกรังครับก็จะเป็นโคลนเวลาฝนตก โอ้อันนี้ยาวมาถึงนี่แล้วนะครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ถึงวัดแล้ว โอ้ที่ตรงนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่หมดเลย ไม่มีที่จอดรถเลยเดี๋ยวดู ทางเข้าร้านค้า เลี้ยว ทางเลี้ยวเข้า อันนี้เราขับรถเข้าไปในเลยเหรอ ขับรถเข้าไปด้านในเลย ขับรถ ขับเข้าไปด้านในเลย โอ้ นี่ครับ เขากำลังทำถนนใหม่นะครับคุณผู้ชม เอาจอดรถที่ไหนเนาะ จอดรถที่ไหนได้บ้าง นี่นะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดภูกุ้มข้าว ชื่อพระธาตุภูกุ้มข้าวครับ ขึ้นไปด้านบน มีที่ให้ชมเยอะแยะเลยนะครับ มีองค์ปู่วิรูปักโขครับ พิพิธภัณฑ์ฟอสซิลหอย 130 ล้านปี แหล่งธรณีคำพะอุงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เรามาดูนะ โอ้ ดอกไม้สวยมากเลยท่านผู้ชม ดอกไม้สวยเห็นไหม โอ้โห ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวย นี่ครับ องค์ปู่วิรูปักโข ให้ดู นี่ครับ องค์ปู่วิรูปักโข นี่นะครับ ถ้าใครต้องการมาเที่ยวมากราบไหว้องค์ปู่วิรูปักโขนะครับ จากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาศรีจันโทมาที่นี่ก็ 30 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ นอกจากองค์ปู่วิรูปักโขแล้วก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านผู้ชม นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ มากราบไหว้ขอพรได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณโน อยู่ที่วัดภูกุ้มข้าวครับ ส่วนนั้นข้างๆกันนี้ก็จะเป็นแม่ตะเคียนนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีแม่ตะเคียน นี่ครับ นี่นะครับ มีแม่ตะเคียน ให้มาขอโชคขอลาภขอพรได้นะครับท่านผู้ชม ผู้ที่โชคดีมีโชคแล้วก็จะนำชุดไทยมาถวาย